ครับสวัสดีครับพี่ๆสื่อมวลชนและแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับผมขอเชิญทุกท่านร่วมนับถอยหลังไปพร้อมๆกันณบัดนี้นะครับ 5 4 3 2 1 ขอเสียงปรบมือให้กับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ของคาวาซากิได้แก่ Z650 RS Z900 RS ACC และ Ninja ZX-10R ใหม่ ด้วยครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บูธคาวาซากิในงาน Motor Expo 2021 นะครับสำหรับคาวาซากิในปีนี้นะครับ ก็มีการเปิดตัวรถใหม่พร้อมราคาด้วยกันถึง 3 รุ่นด้วยกันนะครับ โดยรถที่นำมาเปิดตัวทั้ง 3 รุ่นคือ Kawasaki Z650 RS นะครับ เป็นรถแนวเรโทร naked ขนาดกลาง ถอดแบบมาจาก Z900 RS แต่มีขนาดที่กระทัดรัดกว่า ง่ายต่อการควบคุม ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 319,400 บาทนะครับ แต่พิเศษนะครับสำหรับผู้ที่มาจองซื้อในงาน Motor Expo 2021 ครั้งนี้นะครับ 20 คันแรกนะครับ จะได้ราคาพิเศษที่ 299,400 บาทนะครับผม รุ่นต่อมาก็คือ Kawasaki Ninja ZX-10R นะครับ ก็เป็น ZX-10R เดียวนะครับ ซึ่งเมื่อปีที่แล้วก็ได้เปิดตัว Ninja ZX-10RR นะครับ 2R ไปแล้วตัวเป็นตัวแรกนะครับ วันนี้นะครับ Kawasaki ก็ได้เปิดตัว Ninja ZX-10R เดียวนะครับ เป็นรถสายพันธุ์สปอร์ตที่ไม่ต้องพูดถึงอะไรเยอะมากเลยนะครับ การันตีด้วยแชมป์ในรายการระดับโลกนะครับ หลายสมัยเลยทีเดียวนะครับ จนมาถึงตัว R เดียวเนี่ยนะครับ มีการเพิ่มความสะดวกสบายด้วยระบบ Electronic Cruise Control นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ กับราคาเปิดตัวที่ 859,000 บาทนะครับ แล้วก็สุดท้ายกับ Kawasaki Z900 SE ACC นะครับ อีกรูปแบบของ Z900 นะครับ ที่ได้รับการอัปเกรดออปชั่นติดรถใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบรกของ Brembo นะครับโช้ค Öhlins นะครับ กับค่าตัวที่ 512,000 บาท ในบูธคาวาซากินะครับยังมีรถจักรยานยนต์คาวาซากิมาอวดโฉม ครบกันทุกรุ่นทุกแนวเลยนะครับ ทั้งตระกูลนินจาอย่าง Z400 หรือ ZX6R นะครับ และก็ตระกูล Z นะครับอย่างตัว Z650 นะครับหรือแม้กระทั่ง ZS2 นะครับเป็น Naked เครื่อง supercharge นะครับ รวมถึงตระกูล Versys นะครับที่มี Versys พันนำขบวนมาเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ยังมีสายออฟโรดนะครับจากตระกูล KLX นะครับรวมถึงสายคลาสสิกอย่างตระกูล W นะครับแล้วก็ Vulcan นะครับใน รูปแบบของ cruiser นะครับมาให้สัมผัสกันครบครันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับคาวาซากิยังมีจักรยานของตัวเองด้วยนะครับ ก็เป็นจักรยานเสือภูเขาที่มีระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยในการขับขี่นะครับ แล้วก็มีตัวจักรยานเสือหมอบนะครับ เป็นจักรยานระดับพรีเมียมเลยนะครับผมสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ สามารถมาชมบูธคาวาซากิได้ที่งาน Motor Expo 2021 นะครับ ระหว่างวันที่ 1 ถึง 12 ธันวาคมนี้นะครับ ที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี หรือผู้ที่สนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามข้อมูลต่างๆ ได้ที่ตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์คาวาซากิทั่วประเทศครับผม